ดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องพระบ้านๆมาแบ่งปันให้กับพี่ๆเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้นะคะ หรือว่าโทรติดต่อโดยตรงได้เลย ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะ แล้วก็ส่งฟรีให้ทุกรายการเลยนะคะ อันนี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบหก นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์แรกกันเลยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์แรกกันเลยนะ วันนี้ก็ได้พระมาหนึ่งชุดนะคะ องค์แรกเป็นพระสมเด็จนะคะ องค์แรกเป็นพระสมเด็จแบบนี้นะ เลี่ยมกรอบกันน้ำมานะคะ เลี่ยมกรอบกันน้ำมานะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ รายการละ สามร้อย บาท รายการละ สามร้อย บาท วันนี้จับคู่นะคะ วันนี้มีโปรโมชั่นจับคู่ เช้านี้นะ สำหรับเช้านี้นะคะ โปรโมชั่นจับคู่ สอง องค์ที่ ห้าร้อย บาท สอง องค์ที่ ห้าร้อย บาทนะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะ อันนี้รายการที่หนึ่งนะคะ พระสมเด็จนะ รายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปรายการที่สอง ต่อไปรายการที่สอง อันนี้เป็นหลวงพ่อทบนะคะ เป็นงานหล่อหลวงพ่อทบแบบนี้เลยนะคะ ส่องให้ดูหน้ากันนะคะ มาส่องให้ดูหน้าพระกันนะ เอ้ย หลวงพ่อพรหม ขอโทษด้วยนะคะ หลวงพ่อพรหม อันนี้เป็นหลวงพ่อพรหมนะคะ รายการที่สอง ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ รายการที่สอง หลวงพ่อพรหม ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ เป็นงานหล่อนะคะ เป็นงานหล่อโบราณนะคะ รายการที่สอง องค์ละ สามร้อย บาทนะคะ ต่อไปรายการที่สาม ต่อไปรายการที่สามเป็นพระกิ่งนะคะ เป็นพระกิ่งเนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พระกิ่ง ส่องให้ดูหน้าท่านใกล้ๆกันนะคะ ดูความชัดนะคะ ดูความชัดขององค์พระนะคะ อันนี้เป็นองค์ที่สามนะคะ รายการละ สามร้อย บาท ปิดคู่ ห้าร้อย บาทนะคะ ปิดคู่ ห้าร้อย บาทนะ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางให้ทุกรายการนะคะ อันนี้เป็นรายการที่สามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่ ต่อไปรายการที่สี่เป็นพระเหมือนคล้ายๆเขาเรียกว่าไง เป็น เป็นพระพุทธรูปเนี่ยแหละค่ะ เป็นพระพุทธรูปเหรียญดอกแบบนี้นะคะ เป็นเหรียญแบบนี้นะคะ ส่องให้ดูเนื้อ มาส่องให้ดูเนื้อกันนะคะ พี่ๆ มาส่องให้ดูเนื้อกันนะคะ เนื้อสวยๆอยู่นะคะ องค์นี้สวยๆเก่าๆนะคะ เป็นพระกุนะคะ เป็นพระกุนะคะ น้องไม่ทราบที่นะว่ากุที่ไหน ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ อันนี้เป็นรายการที่สี่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่นะ สามร้อย บาททุกรายการ จับคู่ จับคู่ที่ ห้าร้อย บาทนะ อันนี้รายการที่ห้า มาต่อกันที่รายการที่ห้านะคะ เป็นนางพญา เป็นพระนางพญานะคะ ดูเนื้อนางพญานะ ดูเนื้อนางพญานะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย อันนี้เป็นรายการที่ห้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้านะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะ รายการที่ห้านะคะ ต่อไปรายการที่หก เอาเป็นนางพญาเหมือนเดิมเลยนะคะ รายรายการที่หกนะ นางพญานะคะ ส่องให้ดูเนื้อกันนะคะ มาส่องให้ดูเนื้อกันนะ อันนี้เป็นรายการที่หกนะคะ ถ้ารูปภาพไม่ชัดเจนยังไง แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมกับน้องได้เลยนะคะ อันนี้รายการที่หกค่ะ ต่อไปรายการที่เจ็ด เป็นรูป เป็นรูปหล่อ เป็นเหรียญหล่อ เป็นเหรียญหล่อ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อรวยวัดตะโกแบบนี้นะคะ ส่องให้ดูหน้าคมๆนะคะ ส่องให้ดูหน้าคมๆชัดๆของหลวงพ่อนะคะ มีคราบสีแดงๆแบบนี้ด้วยนะคะ อันนี้ด้านหลังเขียนว่าวัดตะโกนะ เป็นหลวงพ่อรวยนะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจ อันนี้เป็นใต้ฐานนะ อันนี้เป็นใต้ฐานนะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจ อันนี้รายการที่เจ็ดนะคะ องค์นี้รายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่แปด หลวงพ่อเขียนนะคะ รายการที่แปดหลวงพ่อเขียนนะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ มาส่องให้ดูเนื้อกันนะคะ มาส่องให้ดูเนื้อกันนะคะ อันนี้ องค์นี้สวยเก่ามากเลยนะคะ องค์นี้สวยเก่ามากเลยนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เก่าสวย เก่าสวยมากเลยนะคะ อันนี้รายการที่แปดหลวงพ่อเขียนนะคะ รายการที่แปดนะ เป็นงานเหรียญหล่อนะคะ เป็นงานรูปหล่อ อันนี้ก็ อันนี้ก็น่าจะเหมือนกันนะคะ อันนี้จำไม่ได้แล้วหลวงพ่ออะไร อันนี้จำไม่ได้แล้วหลวงพ่ออะไร เดี๋ยว เดี๋ยวส่องให้พี่ๆดูนะคะ มาส่องให้พี่ๆดูนะคะ จะเหมือนหลวงพ่อเขียนนะ องค์นี้ก็เหมือนหลวงพ่อเขียนนะคะ หนูไม่มั่นใจนะ พี่ลองดูก่อนนะคะ พี่ลองดูก่อนนะคะ อันนี้เป็นองค์ที่เก้านะ อันนี้เป็นองค์ที่เก้านะคะ ต่อไปองค์ที่สิบ องค์ที่สิบเป็นพระร่วง พระร่วงรางปืนนะคะ องค์นี้องค์เล็กมีรอยจานด้านหลัง เดี๋ยวส่องให้ดูใกล้ๆ เดี๋ยวส่องให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ พระร่วงรางปืนแบบนี้เลยนะคะ สวยๆนะคะ เก่าๆนะคะ เป็นพระกุ มีรอยจานด้านหลังแบบนี้นะคะ มีรอยจานด้านหลังแบบนี้นะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ อันนี้เป็นรายการที่สิบ องค์นี้เป็นรายการที่สิบนะ จับคู่ห้าร้อยบาทนะคะ จับคู่ห้าร้อยบาทนะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดเป็นเต่า เป็นเต่าอันนี้หนูไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ เป็นเต่าเก่าๆแบบนี้เลย เป็นเต่าเก่าๆแบบนี้เลย ไม่มั่นใจว่าหลวงพ่อเงินหรือว่าหลวงปู่หลิวนะคะ ดูพี่ๆดูให้ชอบใจนะคะ พี่ๆดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ อันนี้เป็นเต่ารายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะ องค์ละสามร้อยบาท จับคู่ห้าร้อยบาทนะคะ จับคู่ห้าร้อยบาท ราคาพิเศษตอนเช้าเลย ราคาพิเศษตอนเช้าเลยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสอง ต่อไปรายการที่สิบสอง อันนี้เป็นนางพญาเหมือนกันนะคะ องค์นี้เป็นนางพญาเหมือนกันนะคะ ได้มาแบบนี้เลย อันนี้ด้านหลัง อันนี้ด้านข้างนะ ด้านข้าง พี่ชมด้านข้างนะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ อันนี้เป็นรายการที่สิบสองนะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสองนะคะ ดูหน้าพระนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดูหน้าพระสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจ นางพญานะคะ องค์นี้สิบสอง ต่อไปองค์ที่สิบสาม ต่อไปองค์ที่สิบสาม เอาเป็นหลวงพ่อปาน เอาเป็นหลวงพ่อปานนั่งอยู่บนไก่แบบนี้เลยนะคะ มีรอยฝังตะกรุดแบบนี้มาด้วย มีรอยฝังตะกรุดแบบนี้มาด้วยนะคะ หลวงพ่อปานนะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ ดูเนื้อนะคะ ส่องดูเนื้อให้ชอบใจถูกใจนะคะพี่ แบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สิบสามนะ องค์นี้รายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่ รายการที่สิบสี่เป็นพระพุทธรูปแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระพุทธรูปแบบนี้เลยนะคะ น้องไม่ทราบชื่อหลวงพ่อนะหนู อ๋อ นี่นี่เห็นอยู่ หลวงพ่อทองนะคะอ่ะเป็นหลวงพ่อทองนะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจ องค์นี้เป็นงานเก่านะคะ เป็นงานเก่าเลยนะคะ ดูให้สวยนะ มีรอยคราบรอยอะไรนะพี่นะ เดี๋ยว ถ้ารูปภาพไม่ชัดเจนไง ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ ดูไม่ทันขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะ ด้านหลัง ด้านใต้ฐานนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นรายการที่สิบสี่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสี่นะ ต่อไปรายการที่สิบห้า เอาเป็นหลวงพ่อทบ เอาเป็นหลวงพ่อทบนะคะ หล่อ หล่อเลี่ยมกันน้ำแบบนี้เลย เลี่ยมกันน้ำแบบนี้เลยนะคะ เป็นงานหล่อนะ ค่อยๆดูหน้าหลวงพ่อนะคะ ค่อยๆดูหน้าหลวงพ่อนะ มีรอยปิดทองมาด้วยนะคะ ปิดทองหรือคาบทองน้องไม่มั่นใจนะ ปิดทองก็คือเป็นรอยสีทองมานะคะ องค์นี้ องค์นี้เป็นรอยสีทองมาแบบนี้นะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจรายการที่สิบห้านะ หลวงพ่อทบนะคะ รายการที่สิบห้าหลวงพ่อทบนะคะ ต่อไปรายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สิบหกนะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบหกเอามาเป็นหลวงพ่อเงิน เป็นหลวงพ่อเงินองค์นี้กันนะคะ มาส่องให้ดูเนื้อ มาส่องให้ดูเนื้อดูความเก่าของหลวงพ่อเงินนะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ อันนี้เป็นรายการที่สิบหกนะ อันนี้เป็นรายการที่สิบหกนะคะ เนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ รายการที่สิบหกนะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ด ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดแบบนี้เลยนะคะ ส่องให้ดูเนื้อใกล้ๆกันนะคะ โอ้โห เห็นชัดมากเลย เห็นชัดมากเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย รายการที่สิบเจ็ดนะ อันนี้รายการที่สิบเจ็ดนะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะ ดูให้ชอบใจถูกใจนะคะพี่ อ่า อันนี้ก็ลงครบแล้วนะคะ สำหรับชุดนี้มีสิบเจ็ด มีสิบเจ็ดองค์พี่จับคู่มาได้เลย คู่ละห้าร้อยบาทนะคะ องค์เดียวองค์ละสามร้อยบาท องค์เดียวองค์ละสามร้อยบาท จับคู่ห้าร้อยบาทนะคะ ยังไงก็ฝากพี่ๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ ยังไงก็จะหาพระสวยๆบ้านๆ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆเหมือนเดิมเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ